สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่วัดวัดหนึ่ง เป็นวัดที่ครอบครัวผมเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะไปกันประจำแล้วก็ วัดนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นบ้านเกิดของพ่อผมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า พ่อผมเป็นคนตำบลบางแก้วฟ้าเนาะ พูดถึงขนาดนี้แล้ววัดที่เราจะไปกันก็คือวัดบางพระนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นดีกว่าเดี๋ยวเราขอเวลาขับรถก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันครับ วัดบางพระ ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ใช้เวลา 45 นาที ระยะทาง 45 กิโลเมตรโดยประมาณ
ก็เข้าสู่วัดบางพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไหว้พระกันดีกว่านะครับ ดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับ เราจะไปกันกี่จุด จุดแรกที่เราจะไปเลยนะครับ ก็คือเป็นรูปหล่อองค์ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวัดวัดบางพระเนาะเดี๋ยวเราไปจุดนี้กันก่อนเพราะถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดต้องไปไหว้ให้ได้เลยนะครับไป ครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการหลวงปู่หิมนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสอีกองค์หนึ่งแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเปิ่น และอีกที่หนึ่งเราก็จะไปไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองในตอนนี้นะครับกำลังมีงานวัดก็ปีหนึ่งก็จะเปิด แค่ครั้งเดียวก็มีงานนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับ เข้าไปไหว้องค์หลวงปู่หิมกับรอยพระพุทธบาทนะครับ
ภายในวิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้ง 4 รูปของวัดบางพระดังนี้ 1. หลวงปู่หิมอินทโชโต 2. หลวงปู่ทองอยู่ประทุมรัตน์ 3. หลวงปู่เปลี่ยนทิตธรรมโม และ 4. หลวงพ่อเปิ่นทิตคุโน ซึ่งท่านทั้ง 4 รูปนี้เป็นผู้มีคุณูปการสำคัญของวัดบางพระเลยก็ว่าได้ ต่อไปเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่หิมอินทโชโต ยังมีชีวิตอยู่และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางพระ เมื่อปีพุทธศักราช 2469
ครับผมเดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปกันที่อุโบสถหลังเก่านั่นเอง ซึ่ง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลายนะครับ ในโบสถ์ก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังที่โบราณโบราณอยู่นะครับ จะไปไหว้พระข้างในโบสถ์แล้วก็ไปดูจิตรกรรมฝาผนังกันครับผม
วัดบางพระสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2220 จัดอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างที่แน่ชัด เพราะคนในยุคนั้นไม่ได้มีการบันทึกไว้ หลักฐานอ้างอิงได้ในปัจจุบันก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถหลังเดิม ซึ่งกว้างประมาณ 4 วา ยาวประมาณ 8 วา หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาธรรมดาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ภายในอุโบสถหลังเดิมมีพระประธานประติมากรหินทรายแดง เรียกกันว่าหลวงพ่อสิทธิมงคล
แต่ต่อไปนะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เราจะไปกันนะครับ ก็คือกุฏิพระอุดมประชานาถหรือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ จะเป็นกุฏิของหลวงพ่อเปิ่นจริง ๆ แล้วก็จะมีสรีระสังขารของท่านประดิษฐานอยู่ข้างในนั้นนะครับ
หลวงพ่อเปิ่นทิตคุโน หรือพระอุดมประชานาถอดีตเจ้าอาวาสวัดบางพระ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังจากการสักยันต์วิชาอาคมต่างๆ และวัตถุมงคลต่างๆของท่านได้รับความนิยมมากมาย หลวงพ่อเปิ่นนำความเจริญมาสู่ชาวตำบลบางแก้วฟ้า และชาวอำเภอนครชัยศรีอย่างมาก จนท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระอุดมประชานาถ หลวงพ่อเปิ่นทิตคุโนได้มรณภาพลงเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ปัจจุบันสรีระสังขารของท่านยังคงตั้งให้ชาวตำบลบางแก้วฟ้า และลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้กราบสักการะบูชา
สำหรับวันนี้นะครับ Vlog ของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาที่วัดบางพระมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับ จากกรุงเทพก็ไม่ไกลเลย ว่างๆวันหยุดก็มาทำบุญมาเที่ยวมาให้อาหารปลากันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ผิดว่าสันดิน ไม่ยอม ขัดขวางต่อสู้